ปัดดี
There because it's slippery. Slippery.
อ้าวไปแล้ว one two three action let's go.
One, two, three, go. Go. Let's go, let's go. Go, let's go, let's go, let's go.
โอ้วันนี้เราออกไป
Hi, everybody.
เราต้องออกที่นาทีที่ 28
Are they still doing it? Are they still doing it? Oh!
Go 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 go.
Where we go today?
ทางนี้แหละเขายังทำไหมนี่14 week อะ
Two. How many?
14 week 14 week.
1 4.
14 ใช่ 1 4
Oh, that will already, and then there's 4 years, and that has to be in 2020, 2025.
Yeah, about
We have 5 months left.
7 months, no, 6 months.
We have 6 months left.
5 months.
Yeah, we have 5 months left in 2025.
To 2025.
Yeah.
แล้ววันนี้แม่ทำมาแพ็กร้านอะไรไปให้กินเนี่ย ฮะ Chicken potato and chicken nugget. โอ้นี่ไงพะแนง Spanish Learning อะ Spanish Learning Center อะ
Hola, hola, hola.
อ่ะสวัสดีภาษา Spanish พูดว่าไง
Hola.
ผู้หญิง
Hola.
ผู้หญิงอะ
That's it.
ไม่ผู้หญิงภาษาอังกฤษเขาเรียกเอ้ยภาษา Spanish เขาพูดว่ายังไงผู้หญิง
That's it.
แล้วผู้ชายอะ
Hola.
ไม่ได้ถามว่าสวัสดีไหม
Huh? That's not in the language Spanish. It don't have to be in the language. It's hola.
Hola.
Yeah, hola. Go say hola. Hola, go say hola. Hola.
แล้วที่โรงเรียนสอนภาษาอะไรมั่ง ฮะ ที่โรงเรียนเขาสอนภาษาอะไรมั่งสเปน
Chicken nugget. Chicken nugget.
โอ้ยอยู่ก็พูดกับพ่อดีๆหน่อยเถอะ ไหน
Oh.
ไม่ใช่ <laughs> มันเศษหญ้า
Ladybug.
<laughs> มันไม่ใช่ ไม่ใช่แมลงเต่าทองเอาไปแล้ว
I'm going.
อาจจะจูงเอาไงวันเนี้ย แล้ว ladybug ในภาษาสเปนนี่เขาพูดว่าไง
Mama. I don't learn that.
อ้าวไหนบอกว่าเรียน
I don't learn bugs. I learn one like animals. I looked at ah!
อ่า
Daddy!
อะไรลูก
You didn't even save me!
save อะไร you ปล่อยมือเองอะ
You didn't even save me. I'm so mad at you. You don't care. You don't care.
เอ้ามาว่ากันอีกก็ you ปล่อยมือเองนะ
No! You
เดี๋ยวดูซิวันนี้เขามีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
It's your fault. Your fault.
Chicken and leek
Daddy! It's your fault.
โอเคโอเค <laughs> พอก็พอ
You're so mean. You don't even save me.
ก็ you ปล่อยมือเองนะแล้วมาหัดปล่อยมืออะไรวะเนี่ย
No. We off-road, but I found around and I felt shy, but I found
ดูรถด้วยดูรถด้วยโอเค go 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 go
No. Oh.
นั่นเห็น ไหมนะ
See, I'm scared that one's gonna go this way.
ไปไปไปเอ้ยปะแนง
Ah. See? I told you it went that way.
เร็ว กันรถเข้ามาเขาให้เราไป thank you
Ah!
อยู่ต้องดูรถซ้ายรถขวาด้วยเอาปันคาแต่โมน่ะ เอาเข้าไปทำไมตรงนั้นนะ
Let's go. Let's wait.
โอ้อะไรเนี่ยน่ากินจัง
Wait. What?
ผ่านมาแล้วไปเราเข้า ไป
Yeah, I saw it.
รถเขารอเข้านี่ อยู่
I saw it.
เห็นไหมนะฝั่งนู้นเขาซ่อมถนนข้ามไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว หนูว่าพ่อจะไปยิมหรือว่าไปวิ่งข้างนอกดีวันนี้
Chicken nugget ching.
อยู่อยากกิน chicken nugget เหรอเย็นนี้ เฮ้ยอย่าไปถีบเมื่อวานก็เตะกระป๋องโค้กแล้ว เอ๊ะมันเป็นยังไงฮึ เดี๋ยวจะไปบอกครูที่โรงเรียนเลย
Why you don't need to? Why?
ว่าอยู่เตะกระป๋องโค้ก
You don't even need to tell them.
อู้ดอกอะไรนี่สวยจัง
Chicken nugget dog. It's a chicken nugget dog. Give me R, but I cry. I B R M I cry.
เร็ก stop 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 โอ้เขาทำท่อแก๊ส เห็นปะทางนู้นไม่มีทางเดินแล้วเราเดินเราต้องมาทางนี้14อาทิตย์อะ เดินรถได้ทางเดียว แล้ววันนี้มีว่ายน้ำเปล่าวันเนี้ย ฮะ คะแนนพ่อถามอะมีว่ายน้ำเปล่า
Yeah! I'm a robot. I.
โอเค ready
Oh my god.
go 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 เอ้า
You want baby?
เอาไปปั่นปั่นเข้าปั่น โอ้โหทางนี้ทำไมมันแคบจังเอาไปไปไป ไป
I'm tired.
ไทยเอ็ดอะไรแล้ว เฮ้ยอย่าเดี๋ยวล้ม
I'm not alone. I may alone.
ไม่ล้มอ่ะพ่อจะล้มอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
Oh. ไปเดี๋ยวไม่ทันเรียน
ทำไมไม่สวัสดีค่ะ
Because I am on my bike.
ก็แค่พูดสวัสดีอ่ะ
I did that. I said it was a very quiet one.
อ้าวไป เอาไป
Yeah.
โอ้เรามาไวนะวันเนี้ย ปั่นเข้า
Hey,
เฮ้ย
you have to help me, Dada.
เฮ้ย ห้ามใช้คำนี้
You have to Dada.
ไปฟังมาจากไหน
Which one?
ฮะ
Which one?
พ่อได้ยินเมื่อกี้
What? I didn't say anything.
เดี๋ยวพ่อกลับไปดูวิดีโอ
No, Daddy. I said that. I said you need to help me, Daddy.
อ้าวเหรอพอวัน
Yeah,
ว่า
I said you need to help me, Dada.
อ๋อ sorry
It's okay.
ถึงแล้วโรงเรียน เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
Yay.
คนปั่นจักรยานไม่ปั่นเลย
Dada.
เฮ้ยอย่าไปถีบเดี๋ยวตก Morning
What? Who that?
ฮะ
Who that?
พ่อโยรีไง
Why you have to say Paul first and then your react?
กับพ่อของโยรีไง โอเคเสร็จบ๊ายบาย
B.